สวัสดีพ่อลุง
ยีหลามาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาสวยแม่
เสียงเป็นหยังคือเสียงเป็ดกาบแท้ <laughs> เอ้อสบายดีเด้อป้าลุงเด้อกำลังปิ้งปลาให้สู้แม่กินนี่นะปิ้งปลาดุกอ๋อใช่ปลานี่คือหางขาดใช่ลูกอันนี้ชุกแล้วนี่ บางปิ้นมันปิ้นด้วยหัวก็ขาดปานนี้ ปิ้งปลาสู้แม่กินกะว่าลูกนี่ เฮ็ดกินซอยแม่เพิ่นว่าพี่น้องเลยเนาะ พวกแม่ที่ถามเป็นจะได้ไข่นะ
อันนี้หัวยัง
งูไว้ตั้งน้ำซอสดู อันน้ำ เครื่องปรุง กำลังปิ้งปลากินข้าวเช้า อยู่ดีก็ยังบ่ได้เปลี่ยนชุดอยู่ บ่ลูก บ่เปลี่ยนชุดเช้าได้บ่ไข่นะ ไข่บ่ลูก อืมดีได้ยานี่บ่
นี่
กินยาเก่งก็เป็นเช้าเองไม่บ่อยู่เอ้า ตึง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  บางหงมีตู้วันกับอันช่วงนี้บางหงหน้าไผ่ก็มีพี่น้องเนาะ
เย็นขนาด
ยังเดืออยู่พี่น้องเนาะเฮ้ยเฮ้ยตามกินชั่วโมง
แม่ มันเย็นขนาด
เย็นขนาดบ่อืม กำลังสิปิ้งปลากินข้าวพี่น้องเลยเมื่อเช้านี้ป้อนแต่ลูกสาว ตอนนี้อ้วนพาย ป้าปนีมาปลาแล้วก็ไปกินบัดนี่จมมั้ง จมมั้งแบตเครื่องนี่แบตแบตเบิดบริดมีนะจมมั้ง หันป้าเมื่อไร เราจะมาอุ่นข้าวกินพี่น้องเพราะว่าอุ่นมื้อเช้านี่บ่ได้หลายเพราะชูยา ตู้เถากินยาเถากินเพิ่นไปหน้านี่มากเลยอ้า ตกคักปันยังวันนี้ แต่แซ่บอีแล้วตกพื้นอ้าวนี่จะเตี้ยนหนึ่งแน่นๆลูกบีบแน่นเออ แซ่บคักขนาดปลาตัวนี้มา อ้าวนี่มันแน่นนะลูกเพื่อชนิดรวมๆเออ นี่มันแน่น อ้าหัวมัน นี่ออกนี่ไหมน้ำหัวปลานี่ ไหมมาไหมนี่ สองอันเลย ทางพอเตียงก็ยังไม่ได้โทรถามข่าวออกลูกหละเด็กกว่านี้ ป้าไปขางมันนี่ ป้าไปขางนี่ลูก ไปจางไปล่างเออ เช้านี้ล่างไปได้รอบหนึ่ง แทงลูกมีว่าสินหมูในตู้เจ้ากินเอ้ยยังมาเจ้าอยากกินข้าวอีกป้อนข้าวยา เอาป้อนข้าวยาดิ มาเป็นก็เป็นพร้อมกันพี่น้องเลยเนาะโอ้ย ลูกสาวก็เป็นไข้ บืนไปโรงเรียนได้อยู่บ่ลูก
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
เอ้า
เขาเสียงแข็ง
มาเสียงแหบบืนก็เศร้าแล้ว มันนี่ซักผ้ามาซักกระโปรงกระเป๋าสุดโรงเรียนมันนี่ฝนก็ตก บ่สุจาบ่เศร้าอยู่ถือดีเด้อ ไป ชื่อน้องกินน้องนอนแล้วปะจ๊ะ ข้าวเย็นยังเหลือติ๊บหนึง
เนี่ยเด้อ
ทานแม่ก่อน แดดนั่นดีกว่าซักผ้าซักแพร่พี่น้องเลยพุ่นน่ะ เปื้ออยู่ ซักปั่นกะ แห้งบ่คักเนาะมันยินอับบัดนี้พอดีมันมาดนะ จุดขี้ยงขี้เหงื่อแน่มันนี่ แดดนี่ ย่างแล้วได้หรออ๋อวางคักหลายวันจืดเลย เรื่องก็สีหกแน่นี่ ป้าลุงเอาอาเนาะพี่น้องมานอนน้ำพี่น้องไอ้เครื่องกองกะสิหกแน่ แต่กับบ่เป็นหยังไป แต่เอาเงินนะ อยู่นอกพุ่นนะป้าไปกินอยู่โต๊ะป่ะ ชูป้ากินป่ะ ป้าต้มตะเมมาพร้อมกันเด้อ
เก่งแล้วเก่ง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 
<laughs>
โอ้โอ้พอเลี้ยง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 
บ่เรียง จะมาใช่ปะ
โอ้ยมาเยี่ยมมาเถ่าแล้ว
เออ เอาผลตกอีกจ้ะ
บ่ได้ขึ้นมาว่านขวดลงไปขวดก็บ่ได้ขึ้นมาเลย ต้องไปขวดก็ไปเลี้ยงกล้วยมาขวดก็นอน
มามามา
ตกยาแล้วลูกก็ไข่
อยากห้องสีแห้งอยู่บ่นี่ เข็นเสื้อผ้าออกมาเลย เอาผลสีแห้งอยู่บ่นี่สิเราเข็นเสื้อผ้าออกมา
เอาคนให้เอาคนจอกบ่เอาหรอก
บิวไปเข็นเสื้อผ้าช่วยแม่นะปะ มาทางนั้นมาแดดน่ะ
ยามได้ทำหมดแล้ว
จากที่นี้
ฮะ ไปกินมี ไปกินมีบ่ ไปกินต้มมีบ่ ต้มมีกับแปลมาเลย ถ้วยป้าถ้วยใช้น้ำร้อนป้า บ่กินน้องหลายจะได้เป็นไข่ก็เอื่อยว่าเสียงเอื่อยนะ มามากินข้าว
แห้งดีวะ
เข็นออกเข็นเข่าอีนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ช้ำซิมินได้เสื้อผ้านี่เนาะ อือ ตากลมเอากำลังมั่ง ซักอ้ามินเนี่ยได้นี่ มินย่างผ้านี่มินคือแบบ มินตู้ตู้แล้วเสื้อผ้า เสื้อผ้าว่าเตียงกับเสื้อผ้าใส่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ซักมือน่ะเนาะนี่ของน้องบิวเดียวแล้วปะ เอาคือเดี๋ยวไว้แถะเดือเจ็ดนาที อย่างไรสิมาตากกินข้าวแล้วกัน ตากก็มีหมองตากนะผ้าก็สิเก็บผ้านี่ได้ไปก่อน
เรื่องจูบเรื่องจูบจูบไม่
เอาไป เอาเงินดึงแขนมาเลยดึงเอาแขนมาเลยไป
แม่
เดี๋ยวจากความเรื่องแล้ว
ส่งน้อง
ยามันอันนี้จ้ะ ทีมรอดอันนี้จ้ะ
ช่วยมีเจ้าหน่อยบิวไง
อ่ะจะขังเลยลูกเอาก็
นั่งอยู่ชื่อนะ อ่านอ่าน ว่าสิบินแล้วบ้านนี้ น้องเพนกินสิบินแล้ว
นั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งลง เออสบายดี
จู
สบายดีกันเออยิ้มหวาน เออ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายจุ๊มว่ะจุ๊มว่ะ
บ๊ายบายกัน คุณน่ะพ่อเตียงมาแล้ว
โอ้ยช่างงามเด็
พ่อเตียงมาแล้ว
ยิ้มกัน
จักหน่อยเอ้ย
ใช้พอตู้เลยไม่ตู้ใช้ไม่ตู้น่ะ แน่
ตู้เลยดอกตู้เลย ตู้ใช่
แน่
อันเดียวหานะ
บ่มีแล้วบ่แล้ว อืมบ่แล้ว
เอาเห็นตู้เชียงสีมาคือมันแล่เนี่ยพี่น้องเราไปตูบหน่อยนะ
เป็นเอาประตูดิ
มักเห็นก็แล่นมาตุดจะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเหมือน
เออก็สิว่าประตูเลยเนาะ
อ่า ติดคืออย่างนี้เรา
ที่ว่าเล่นประตูนะ
อืม
อืม มัมมัมแท้บิวเลยแท้บิวเลย บิว ทางในเอื้อยนะ พี่เอื้อยพี่ ยา
อีมันก็ไอ้ป้าเลยเนาะอยู่เนาะ
ไปชมแม่นี่ดิคนยังเป็นวัดอีสิภาพยังดิ
อืม
ไว้
บ่ไกลบ่
แม่ความหนักเลย
อ้ายกินยามันมันนี่กับมะแดงมันเศร้ากะเศร้าแล้วเป็นเศร้าหึงแท้
อืม
เอ้าช่างนับหูนับตาบิว
พอสักบาทเอ้า
รับตารับตาเฮ้ยเดี๋ยวอืม รับตาน้ำ ใช่รับตา จ้ะ โมเมนจ้าเอ จ้ะเออ
นะ แต่คนชอบไปโรงเรียนไม่เอายาให้เขากินแล้ว
โดยที่น้ำเจ้ากินข้าวกันเด้อ กินข้าวกันยังไปยืน
ไม่ไหวดึงไว้อยู่ไม่ไหวดึงไว้อยู่
เบิ้งในแข่งเพิ่นนะ คนแข่งแป้ว ส่งสีชมพูตัวเป็นสีแดง
ว่าชมเสือมันสิขัดได้ว่าไผได้สิเก็บว่ะ
อืม
เบิ่งแน่ส่งแน่
เอาน้องกินนี่ลูกนี่กินมีกินนี่กินมีป้าน้องนี่
เอายาดอกเบิ่งแน่มันบ่ได้อยากหยังมันชมถิ่มบ่ได้กินนี่
แน่ มีแล้วมีมันกินอยู่ในมือน้ำกินกับเพื่อน
ว่าลูกลูกสไตล์เนาะอันบาเซนบาบาเซลสมมุติว่า อันน่ะอันอัน
ป้าน้องลูก
เอออันน่ะอูเพิ่นอันวิทย์อันอันอันหันนะเฮ้ย แล้วก็เฮาเอาไปแจกคนในอันป้าเอ้ยแจกไผแจกคนบ้านเฮาอะนะดูอัน เขาบอกย่าสาเด้เฮ้ย
เออ
อันอันอูน้อยอะคัน ดูเฮาเนาะบ่ได้มันใหญ่ได้ดอกเฮาเอาไปให้เขากันให้เขาให้ลูกเขากันนะ
อืม ให้น้องในลูกน้องกินน้ำไหม กินน้ำในกว่า
โอ้แต่คนพูด
อื่นด้วย
ตัวตึง
แม่ให้น้อง
นั่นแน่ให้น้องแน่ลูก
แน่แน่
ตักให้น้องไงลูกล่ะ
ให้ลูกหลานแม่
ไปวิวปั้นน้องเลยวิวยันงูเกี่ยวเลย
งูเหลือมมาเกี่ยวเลย
แต่ก็สิให้หลานลูกบ่ก็ว่าอย่าตรายกินบ่
กองกินบ่เบิดได้
เอานี่มันบ่ได้กินข้าว
กินแล้ว
กินแล้ว
อืมกินกับนั่นได้กับ
โอ้ยเอ้ยปอนน้องก็ได้เออ
หญ้านั่นแหละ
ข้างตาลูกบุญ
เนาะทางไงเนาะ
โอ้ย
ตายบ่ได้กินสักลูก
ปะเขาในปะ
บ่
ให้น้องแน่ลูกละ
เขาป้าก็
ได้เลยกอดมานี่
เออป้าให้เนี่ย
บ่ได้
เออบ่ให้น้องกินแน่หน่อยนึงลูกหลานแม่
ให้น้องนะครับน้องน้องอยากได้ลูกน่ะ
พวกควันบ่อ่อนลูก
โอ้ผ่านปากลูกกูเนาะ
โอ้ยคักปากลูกกูดิเนาะ
คือเอาตัวสั่นนะโดบวงฉันนะเนี่ยบัวใช้บวงฉันนะโด
เอาตัวนี้ได้นะ
กล่องงามแต่วิว กล่องโทรศัพท์ไม่งามแต่ตัวนี้
เออ
แซ่บบ่ พี่หันกดมาทางนี้
เออเออให้น้องใช้ลูกหละบัดนี้ให้น้องกินเนี่ย น้องกินในลูกตอนตอนให้น้องกินในลูกหละเออ
บ้านน้องกินน้ำได้วิวแต่กรอบวิว
ค่อยค่อยค่อยเออลวกอีกเลย กินบ่อิ่มละ
ได้แล้วบ่เวิร์ดได้บัดนี้
จังหน่อยก่อนอยากลวกอีก
อืม
น้ำมันเออ โอ้ย โอ้ยกวานดุกูจ้ะ
แต่ก็ดูคนสิคนคนสิบ่นี่ก็กินกันดิ
โอ้ยห่านตกเลยนะไพ่
คือกินได้นะแต่กวาน
กวานอยู่หลานกูดิ
เอ้ยคนหิวเอ้ย
แกกินไปชั้นละอันสิแซ่บ
เออแม่น
บัดว่ากินนะไม่ได้กิน
อ่าฮะ
เออฉันแหละจะนัว
อ๋อออกเลยกินนี่นุกมาเลย ไก่ให้ไก่เลย อ้ากเออ ผมบนปงเลย
เมื่อบ่เฮ้ยไป
เบิดแล้ว
โอ้ยฉันอยากลูกเว้ย
มาแม่ไปไปมาลงมา เอาถือป่าดู
อย่า
รถไปจ้ะ
ลูกบุญแท้
อืม
ไม่สู้ไม่สู้ ให้น้องคนแน่ละคนนี้ อู้เออสัตว์อย่าโอ้ย
อืมอืม อืม
เลือกเอาแต่ตอนให้ลูกหลานไม่ให้น้องนะ
ป้าบอกเชฟ
แน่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 
เฮ้ยฉันอยากนำเลย
น้องนางใบอันไผ่นี่ประตูแล้วสิเอาออกอีกบ่ไผ่ฮะ
จักเลยยังพูดกันเท่ากัน เงินเต็มแล้วบ่หรือว่าเราจังใดเขากินยังพูดลองถามแล้วบ่
ยังยังนำลังเนี้ย
อืม
เอออีดีได้มันว่าอยากได้มันว่าหาคนถามเมื่อนั้นมันวุ่นวายก็ไม่เท่าคนก็ช่วยด้วย
อืม
นี่มาถามเบิ่งว่าน้อย
คือเห็นแล้วว่าบ่เกินสิบหลังบ่แล้วว่าฮอดแล้วบ่สิบ
ฮะ โอ้ยฮอดได้สิบ
ฮอดแล้วบ่
อืมมันสิบสองหลังแล้วบ่เฮ้ย
เจ้าได้หนูจ้ะ
ไหวน้อยตัวก็ว่าว่าจะเอา
อืม
ฮะ
อืม เฮ้ยอยู่ใช้เอาอยู่ใช้
เอาเอาเมียนน่ะบัดเพิ่นสิมาปลุกอยู่หั่น
อยู่เดินมันแล้วนะไพ่
อันนั้น
มองได้นะ
ฮะ
มองไหน
มองเฮือน เด้เฮือนมันวัน
อะไรเนี่ย
มองเฮือนในสัตว์ในหัวแน่นละ
อืมอืม
โอ้เป็นดังอันนี้โอ้โอ้เป็นดังอันนี้
นี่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 
ดังอันนี้ ดังอันน่ะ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 
ไปเรียนดูดไป เอ้า มาทางนี้แบบนี้นี่ เฮ้ยอะไรนะเฮ้ย
สบายดี
เฮ้ย อ้าวนี่นุ่ม นุ่มน้องเฮียใช่นะ อ้าว มันไม่สั่นที่นอนตรงนี้มันจะขี้ดินแท้นี่ทำไม่กิบนะ
มันขี้ดินติดไว้ใช่ไหมตัวนั้นคือกัน
อืม อันนั้นข่อยบอกนะชิได้ในห้องข่อยข่อยว่ามันเห็นปลาจอยแล้วปูเป็นป้าบ่มีบ่นะ
เขามีชื่อไว้นั่นบอก
อ่าห้าร้อย เอามอนเอาลูกมอนเอามอนเอากันวิว มอน ไหนสบายดีสักครู่อะ เอ้ามันใช่แซ่นี่ นิ้วมือนี่บ่ อ่าพระเอื้อยกับอ้ายไปโรงเรียนแล้ว เฮ้ยฝนตกไปดีมาก็ไปอันเดียวอ่ะ
แทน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 
อืม ไปในแล้วพี่น้องเพิ่นก็ได้ ไปก่อนเด้อสบายดี เอาพ่อนะพ่อนะป้าลุงนี่เด้ออ๋อ พ่อได้แต่ไปโรงเรียนได้แล้วอื่น สบายดี
ไอ้พี่นะ
อืม
เราก็คือรถรถ
อันมือมือเจ้าน่ะโจกเข้ามา อืมนาน
โอ้ย มันชิบแล้วย้อนนี่นะ
โอ้ วู้ วู้วู้วู้
มวนเด้
วู้เหยียบเร็ว
ชิบแล้วย้อนนี่ล่ะ
อ่ะนอนนอนหูนอนหูไป
ไปก่อนนะ
หันหน้าพี่เลยหันหน้าหาแม่พี่ บิว
ป้ากูเชื่อ
เออบ่ไปโรงเรียนกับพ่ออยู่ในเฮือนเฮานี่แหละเฮือนเฮาก็มีคือกัน เปิดพัดลมหน่อยเจ๊ เปิดพัดลมหน่อยลูก นี่น้องวัว เก่งเด้น้องว่ะ เป็นไข่ยังพอได้เหรอน้องว่ะ บ้าเด้ เคยยังบาน
โอ้ทำมานี่แล้วเดียวกันบุญน้ำเพื่อนนี่
อืม